กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับตอนนี้ทางแอดวิไลครับกะกลับมาจากบ้านสวนนะครับมาอยู่กับในหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กลับมาในคลิปนี้นะครับทางแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับมาในคลิปนี้นะครับแอดวิไล จะปล่อยแนวทางของแอดวิไลเองนะครับก็คือชุดบน หลังจากชุดล่างนะครับปล่อยไปแล้วสรุปไปแล้วนะครับ มือนี้ทางแอดวิไลนะครับมือขึ้นนี่นะครับคำนวณเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย สำหรับชุดบนนะครับมือนี้แอดวิไลจะมา นำเสนอชุดบนแล้วก็สรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลยเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมื้อนี้ จะมาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลย อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทาง สรุปชุดบนของแอดวิไลเองนะครับตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องก่อนบออ่าเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับ อ่ะก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี อ่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะครับทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ นะครับมีแต่คอมเมนต์ดีๆให้กำลังแรงใจกันไป อ่าเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับทุกสำนักก็เป็นเรื่องของธรรมดานะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดานะครับแต่ว่าแนวทางทุกสำนัก ที่เพิ่นหน้าอาเสนอนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเขาได้ติดตามกันอยู่นี่ ล้วนแล้ว แต่อยากให้ เอฟ ซี นะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับนี่คือจุดประสงค์ของนักคำนวณทุกทุกท่านนะครับอ่าเฮากะจงให้กำลังแรงใจกันนะครับหลุดเฮากะต้องให้กำลังแรงใจกัน ถ้าแนวทางตัวเลขเขานะครับ เอฟ ซี ก็ว่าดีนะครับแต่ว่าถ้าหลุด นะครับเฮาก็บ่ต้องซ้ำเติมกันให้กำลังแรงใจสู้กันต่อไป ก็คือกันครับตัวเลขแนวทางของแอดวิไลนะครับ ก็ถือว่าหลุด มาสองงวดแล้วนะครับแต่ว่าแอดวิไลก็ยังบ่ย่อท้อนะครับเฮาต้องคำนวณคิดสูตรใหม่ไปเรื่อยนะครับ เพื่ออยากให้ เอฟ ซี เฮามีโชคมีลาภกันทั้งนั้นนะครับแอดวิไลก็จังบ่ยอมแพ้นะครับสู้กันต่อไปอ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางชุดบน ของแอดวิไลครับมื้อนี้จะสรุปให้เลยนะครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับ อ่ะครับเข้ามาเบิ่งครับตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเป็นชุดบนครับมื้อนี้ทางแอดวิไลคำนวณเสร็จแล้วนะครับ อ่าแนวทางชุดบนนะครับ อ่ะ มาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับ งวดนี้แอดวิไล อ่าวิ่งบน ได้ศูนย์กับแปดนะครับศูนย์กับแปด อ่ะนี่คือชุดบน อ่ะสิบบนนะครับ อ่ะสิบบน คุณพ่อคุณแม่สามารถจับเองได้นะครับ อ่าเพราะว่าแอดวิไลมีหลักสิบหลักหน่วยยืนแล้วนะครับสามารถจับเองได้ สามารถคัดเองได้นะครับ สามครับ สี่ ห้าเลขเลี่ยงนะครับหลักสิบสามสี่ห้า อ่าหน่วยบน อ่าหลักหน่วยนะครับ อ่าหลักหน่วยได้มาที่ ศูนย์แปดสองครับ ศูนย์ แปด สองนะครับอ่ะ นี่คือเลขวิ่งแล้วก็หลักหน่วยหลักสิบ นะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่คงจะเขียนท่านเขียนตามเลยนะครับ อ่าวิ่งศูนย์กับแปดนะครับหลักสิบมี สามสี่ห้าหลักหน่วยมีศูนย์แปดสอง อ่าจับคู่นะครับจับคู่มีทั้งเบิดเก้าชุดนะครับแอดวิไลจะจับ ให้เก้าชุดนะครับ อ่าครับคู่แรกครับคือ สาม ศูนย์ สาม แปด สาม สอง สี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่ สอง ห้า ศูนย์เขียนตามไปด้วยครับคุณพ่อคุณแม่ ห้า แปด ห้า สองครับมีเก้าชุดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ ย้ำว่าเป็นชุดเต็ม อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลมี อ่าเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้นะครับ อ่า เอาครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลขอทวนให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งชัดๆนะครับ อ่าวิ่ง ศูนย์กับแปดนะครับ ชุดบนนะครับย้ำว่าเป็นชุดบนเบิ่งสคริปต์ให้ดี หลักสิบบนนะครับมีสาม สี่ ห้า กับหลักหน่วยนะครับ ได้ศูนย์ได้แปดได้สอง อ่าแอดวิไลจับมานะครับ ก็คือเป็นชุดเต็มนะครับมีเก้าชุดครับมีสามศูนย์ สามแปด สามสอง สี่ศูนย์ สี่แปด สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าสอง เก้าชุดนะครับ อามือนี่วันที่ยี่สิบเจ็ดอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมกับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดวิไลจะขอเน้นย้ำให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เลยนะครับสำหรับชุดบนชุดล่างก็สรุปไปแล้วนะครับ อ่าเลขวิ่งนะครับวิ่งศูนย์กับแปดแอดวิไลวงกลมไปที่ แปด อ่าคุณพ่อคุณแม่มักน้ำบอ สำหรับเลขวิ่งนะครับวงกลมไปที่แปด อ่าชุดจับคู่ทั้งหมดเก้าชุดนี่ แอดวิไลขอวงกลมให้ เอฟ ซี นะครับสี่ชุดเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอวงกลมให้สี่ชุดแค่นั้นนะครับ นอกนั้นนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักชอบ ก็สามารถจัดได้นะครับเพราะว่าแอดวิไลบ่ได้ตัดถิ่มนะครับอ่า โค้งสุดท้ายเราต้องมีการเน้นย้ำฟันธงนะครับว่าจะฟันไปตัวใด อ่าคู่แรกนะครับแอดวิไลขอ วงกลมไปที่ สามแปด คู่ที่สองติดศูนย์ตัวรองครับคือ สามศูนย์ คู่ต่อไป นะครับ ขอวงกลมไปที่ห้าศูนย์ คู่สุดท้ายครับ ขอวงกลมที่ห้าแปดอ่ะจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอแอดวิไลวงกลมให้สี่คู่นะครับเน้นๆ ชุดบน สามศูนย์ สามแปด ห้าศูนย์ ห้าแปด อ่ะที่เหลือนะครับจะเหลือสามสอง สี่สอง ห้าสอง สี่ศูนย์ สี่แปด แอดวิไลบริตัดถิ่มเด้อคุณพ่อคุณแม่ มักสอบสามารถจัดได้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับอ่ะตัวเลขแนวทางสรุปให้แล้วชุดบน ถือว่า ทั้งชุดบนชุดล่างนะครับแอดวิไลนะครับมาคลิปเดียวจบ นะครับ อ่าชุดล่างกามา ก็สรุปให้เลยชุดบนมื้อนี้ก็สรุปให้เลยคือกันนะครับเพราะว่าเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเอาสรุปเร็วห้ามลืมนะครับอ่าตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักแอดวิไลถือว่าสรุปไปหลายแล้วนะครับ อ่าสุดท้ายนี่ อ่ามื้อนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับอ่ายังมีแนวทางตัวเลขที่รอคอย เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่หลายสำนักอยู่ นะครับทั้งสายงานสบากก็ส่งมานะครับอ่าเดี๋ยวเราก็ติดตามกันไปทั้งสายงานของฉบาผ้ารวยนะครับเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้คุณพ่อเป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับสายของฉบานะครับ อ่าสายของคุณพ่อก็ได้ส่งให้ฉบาคือกัน อาจจะเป็นคนละสายงานนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ คนละสายงานนะครับอย่าสับสน บางเสียบางที่อ่า เอฟ ซี ไปเบื้องทางช่องฉบาจะบ่เห็นตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าคือของทางช่องวิไลให้โชค หรือว่าเบิ่งทางช่องวิไลให้โชคแล้ว ตัวเลขแนวทางช่องชบาก็ไม่มีนะครับต้องเบิ่งนะครับทั้งสองช่องทาง แต่ว่าเป็นทีมงานเดียวกันนะครับ บางเทียบางที่แอดวิไลก็ส่งให้ชบา อาชบาเพิ่นก็ส่งมาคือกัน แต่ว่าบางสำนักมันสายงานไผสายงานมันนะครับอ่าบ่ได้ส่งให้กัน อ่าสุดท้ายนี้จากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับให้ตัวเลขแนวทางของแอดวิไลชุดบนเดินต่อเนื่อง เอฟ ซี จะได้มีโชคมีลาภกัน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ